เนี่ยครับทุกคนตามแมปมันจะเลี้ยวซ้ายนะครับ ถ้าขับรถที่ไต้หวันนะครับ มันต้องไปจอดข้างหน้า แบบนี้แล้วถึงจะไปตรงก็กลายเป็นเลี้ยวซ้าย
ยืนอยู่หน้าบ้านเรา
นี่ทุกคนรถขยะมาแล้วครับ มันจะเปิดเพลงตื้อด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 ื้อแล้วทุกคนก็จะวิ่งเอาขยะมาทิ้งทุกคนเห็นไหมครับ
ทุกคนยืนอยู่หน้าบ้าน
น่ารักมาก นี่ก็เอาแบบขยะมาโยนโยนโยนใส่เลย อืม
อ่า ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
<laughs> อ่า
ขอบคุณค่ะ ไปค่ะ
ซึ่งวันนี้เราอยู่ที่
ไทจง
ไทจงครับผม ไทจงก็อยู่ในส่วนกลางทางแถบกลางๆของไต้หวันแต่อยู่จะค่อนฝั่งซ้ายนิดนึง เป็นอุณหภูมิที่ต่ำที่สุดที่มาไต้หวันในทริปนี้ครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม องศาซึ่งหนาวมาก
ใช
ในต่อนกลางคืน แต่วันนี้เนี่ยเราจะไปขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวแลนด์มาร์คต่างๆกัน
อ่า ไปขี่สกูตเตอร์ไฟฟ้าเหมือนเดิม
อ่า เดี๋ยวก็ไปตามกันครับในวันนี้ครับ เดี๋ยวไปเอามอเตอร์ไซค์ก่อนครับ
เฮ้ยที่นั่งกินข้าว
เป็นร้านกาแฟข้างในนะครับ อยู่ตรงสถานีรถไฟ ดูครับ ต่อไปเป็นถึงเวลากลางคืนละ ก็คือวันนี้นะครับ เราจะพาทุกคนไปตลาดที่ใหญ่ที่สุดในไต้หวัน ชื่อว่าตลาด
ฝงเจีย
ฝงเจียครับทุกคนอุณหภูมิตอนนี้
อ่า
สิบเก้า แล้ว เมื่อกี้ดู
ก็ห้าโมงอ่ะสิบเก้ามันจะลดลงไปเรื่อย
ใช่ห้าโมงสิบเก้าครับโอเค เดี๋ยวเดินทางไปตลาดที่ใหญ่ที่สุดกันครับ ถึงแล้วชี่ จอดแถวนี้ไหม
ๆเราต้องรอมาที่นี่แล้วน่าจะตักเองได้ว่าจะกินอะไรก็ตักเองได้เลย
นี่ ร้อยสามสิบ ข้าวต้มเปล่าครับ เหมือนข้าวต้มกุ้ยบ้านเราแล้วก็ข้าวสวย หมูทอด ไก่ทอด ไข่ต้ม แล้วก็ไข่ดาว การคิดเงินของเขาครับ ไม่ยากเลยก็คือใช้การดูแล้วก็จิ้ม บวกบวกไป มีคนตัดสินใจสองคน ก็คือจะยืนด้วยกันสองคนในการคิดเงิน แล้วก็จะตักข้าวที่จุดคิดเงินประมาณนี้ครับ ก็จะได้ตอนนี้มา
อืม
และที่นี่นะครับ ก็คือแลนด์มาร์คที่เราปักมา โอ้ ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยครับทุกคน National Taichung Theater ตึกแบบนี้เลยครับ นี่อันนี้
ขึ้นไปอยู่ชั้น
ข้างหน้าที่เรามาถ่ายรูปเมื่อกี้ ไม่ใช่ เดี๋ยวขึ้นไปขึ้นไปชั้นต่อไปอ่าโซนนี้ครับ นี่ก็จะเป็นห้องแบบเหมือนถ้ำครับถ้ำทุกคน ทุกคนคิดภาพถ้ำออกไหมนี่ครับ มันจะเป็นแบบ ขึ้นไปแบบนี้สูงมากนะครับ
มากกว่า
ชั้นห้าครับทุกคน นี่ ชั้นนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง สายการ์ตูน หนังสือครับ โอ้ ชั้นหกมีร้านกาแฟด้วย สูงมากนะทุกคน โอ้ ข้างล่างที่ถ่ายเมื่อกี้เห็นหมดเลยนะ แต่เอาไปไปไหนไปโซนข้างนอกเมื่อกี้ดีกว่า ท่าดาอากาศก็เย็นเหมือนเดิม สกายการ์เด้น
เริ่มเย็นละแดดหายแล้วนะ
โอเคทุกคนถึงแล้วครับ หกกิโลยี่สิบเจ็ดนาที พอเราขับรถมานะครับทุกคนมาถึงตรงนี้ครับ ก็เขาไม่ให้เอารถเข้าแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคนเดินอย่างเดียวเลย แต่มันก็ใหญ่จริงเนาะ มันมีพื้นที่ในการเดินครับทุกคน
เยอะแล้วมันก็มีหลาย
ครับมันมีหลายซอยหลายโซนมากนะครับ ที่เป็นตุ่นๆวันนั้นอ่ะเนี่ยทุกคน อืม น่ากิน ขวาก่อน ขวาก่อน
เอาแน่น
อืม
อ่าขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
<laughs>
ค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ ไปค่ะ
เออ
เมื่อกี้ถามเขาแล้วน้องบอกน้องจะถามว่าเอ้ยน้องถามว่าตลาดที่เนี่ยใหญ่ใหญ่ที่สุดในไต้หวันหรือเปล่าเขาบอกว่าโอ้ยมันจริงๆมันมันมันไม่ได้ขนาดนั้นมันมีตลาดที่แบบใหญ่แต่ว่าอันเนี้ยเอาเป็นว่าเป็นตลาดที่คนรู้จักเอาเป็นว่าคนรู้จักแต่ว่ามันใหญ่เออแต่จริงๆไต้หวันนะตลาดใหญ่ๆอ่ะเยอะมาก
อ่า อ่าฮะ อ่า แต่ชอบในพื้นที่การเดินมันนั่นแหละ มันแบบเต็มที่เลย
เออ
เปลี่ยนเลนเมื่อไหร่ก็ได้
เออเอาเหรอ
ไม่ต้องไปเบียดกัน ดูดิช่องเดินแบบถนนแบบรถยนต์สองคันผ่านกันสบายเลย อ่ะ เจอแล้วครับทุกคน ไม่ไกลนะครับ เดินจากเมื่อกี้มานิดเดียวที่พักเรา ห้าร้อยเมตร โซชานะครับ เช่าที่นี่ครับ มาดูซิว่าวันนี้เราจะได้รุ่นอะไรสีอะไรนะครับ โกโกโร่ โกโกโร่หมดเลยครับ แต่ละรุ่น
รุ่นนี้อ่า
อ๋อ ได้แล้ว เสียบไปเลย ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค จบข่าว แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปหา
ต้นไม้ที่มันเหมือนทรงมิกกี้เมาส์อ่ะ
อ่ะ โอเค เดี๋ยวไปดูครับ โอ้ เยอะมาก เห็นได้เลยครับ เจอยัง
มอไซค์ไปจอดได้มันอยู่นู่น
เจอหรือยัง
ตรงนู้น
อ๋อ อยู่ตรงโน้นเหรอ แล้วมอไซค์ไปจอดไหนอะไกลไหม
จอดฝั่งนู้นไง
อ๋อ เดี๋ยววนเข้าอีกฝั่งหนึ่ง
หรือว่าหรือว่าเราจะเดิน
เดินไปก็ได้ปะ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับ มันมิกกี้เมาส์ยังไง อ่า นี่ครับทุกคน ต้นมิกกี้เมาส์ <laughs> มีหู <laughs> แล้วก็มีหน้า แล้วก็มีคนพื้นที่นะครับ ที่นี่เนาะเขาก็มาถ่ายรูปกันวัยรุ่น นี่ เขาก็สรรหาสร้างแลนด์มาร์คเนาะ
ก็น่ารักดีออก แต่ว่ามายากหน่อยเนาะ
มันไกลนิดนึง
เออแต่ว่าเราเราอะมาได้
ระยะทางไม่ไกลครับ ระยะทางประมาณ ถ้าห้ากิโลของที่นี่ครับ ขับรถประมาณยี่สิบกว่านาที เรียบร้อยมาแค่ต้นไม้
หมดแล้วก็นะก็ใช่
ต้นไม้ต้นเดียว
เขาก็มาแค่ต้นเดียวเขาก็ไปแล้วมันเป็นแลนด์มาร์คใหม
แต่มีที่นี่เมื่อกี้เห็นมีที่ปั่นจักรยานนะครับ
่
ยูไบ ก็ถ้าสมัครแล้วนะก็แตะใช้ได้ทุกที่ครับ ใน ในไต้หวันนะครับ ก็ เอาปั่นเล่นได้ สักรอบสองรอบก็กลับมาถ่ายกับต้น รูปทรงมิกกี้เมาส์ด้วย โอเคครับ ตอนนี้ถึงแล้วโนชิ ที่นี่คือ
พิพิธภัณฑ์วิจิตรศิลป์แห่งชาติของไต้หวันที่นี่เนาะเขาจะมีนิทรร่ศการ
ใช
มาจัดแสดงเนาะก็ทั้งหมดจะมีประมาณอยู่ยี่สิบสี่ห้องเท่านั้นเอง
ห้องในนี้เนาะ
ใช่
ครับ วันนี้เที่ยวอย่างเดียวครับ เดินเที่ยวอย่างเดียว ถ่ายรูปอย่างเดียว ได้ได้กี่รูปแล้ววันนี้โนชิ
หลายเลย
เยอะเลย เข้ามาโซนข้างในอาคารนะครับ
เตียงหมอน รองเท้าแล้วก็โฟมก็ไม่เข้าใจว่าสีอะไร มันจะมืด
สองที่ที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
ก็โอเคนะฟรีไม่ได้เสียเงิน
ฟรีก็โอเคหมดแหละ
อืม <chuckles> ไม่แต่พูดถึงที่เนี่ยก็เขาก็จัดนิทรรศการถือว่าโอเคเป็นสัดส่วนด้วยแล้วก็เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยด้วยนะ
ครับ
มีโซนเด็กให้ด้วยเออถือว่าโอเคสวยดีแล้วจัดระบบระเบียบดีด้วยเออโอเค
ใช่ อือฮึ โอเคครับผม ตอนนี้กลับมาตลาดอี้จงเหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็คือตลาดเมื่อกี้ถามว่ามันใหญ่ไหมมันใหญ่จริงครับ แต่ว่าอ่าของกินมันไม่เยอะเท่าเนาะ แต่ว่ามันจะเป็นตลาดแบบ มันเป็นตลาด แต่ที่นี่มันเหมือนเป็นสตรีทฟู้ดมากกว่านะครับ ความรู้สึกโนชิอ่ะที่บอกว่าชอบไก่ทอดร้านนี้ครับ เมื่อคืนก็ถ่ายแล้วรอบหนึ่งละ แต่ว่าพอไปกินครับมารีวิวให้ทุกคนดู ตลาดอี้จงนะครับผม นี่ซ้ายมือที่คนต่อคิวเยอะๆเห็นไหมครับ อร่อยไหมอร่อยนุชชี่นี่ปกติเป็นคนที่ไม่ยอมต่อคิวนะครับ แต่วันนี้ยอมต่อร้านนี้โดยเฉพาะ นี่ร้านเมื่อคืนเลย
โอเคครับสำหรับ อี พี ที่ แปด วันนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูก่อนหน้านี้ก็ไปตามชมได้นะครับ แล้วก็ยังไงก็แล้วแต่ขอฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วย หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวยังไงติดตาม อี พี ที่ เก้า วันพรุ่งนี้ครับ กับเที่ยวเดี๋ยวมาเดิน พรุ่งนี้เข้าไทเปกันครับ บาย